วันนี้เรามางานช็อปชิมชิวถนนคนเดินรื่นรมชมตลาดครั้งที่สอง
ถนนคนเดินอยู่ตรงข้ามกับสถานี mrt บางซ่อนและตลาดบางซ่อนนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้ช็อปอยู่ในเต็นท์ใหญ่ไม่ต้องกลัวเปียกฝนนะคะ
ก็จะมีขวดใหญ่เจ็ดร้อยบาทหนูจะแถมขวดนี้
สูตรตะเมินเนี่ย ตะเมินไม่มาเลยวันนี้ตะเมินอะ
สวัสดีค่ะ เที่ยวท่องกับ Tong Na Nart มาแล้วนะคะ ช็อปชิมชิลถนนคนเดินตรงข้ามสถานีบางซ่อนค่ะ มาง่ายๆด้วย mrt ลงสถานีบางซ่อนใช้ทางออก สี่ หรือ ห้า หรือ หนึ่ง ก็ได้นะคะ
ทางออกหนึ่งน่าจะสะดวกที่สุดนะคะ เพราะว่าไม่ต้องข้ามถนนเลยนะคะ ทางออกสี่จะอยู่ด้านโน้นนะคะ โอ้งานจะอยู่ด้านหน้านะคะ
มาถึงแล้วนะคะ ถนนคนเดิน
เอาข้าวเกรียบเมืองใต้ โอ้ยมาถึงนี่เลย ใช่เขาชอบกินอยู่ ชอบกินแบบนี้ค่ะ ที่เป็นแบบอย่างนี้ <laughs> ข้าวเกรียบเมืองใต้ ข้าวเกรียบเขาอร่อยนะคะโอ้มีสตอด้วย อันนี้คือสตอข้าวใต้นครศรีทุ่งสงนะคะ หน่อไม้ เสื้อผ้านะคะ ยีนมือหนึ่ง ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ โอ้คาโก้วินเทจ ก็มีร้าน gift shop นะคะ อ๋อสามอย่างห้าสิบเหรอ คาดผมน่ารักมากเลย ว่าชิ้นละยี่สิบนะคะ สามอย่างห้าสิบบาท นี่ไง ปกติหลอดอย่างนี้หนูขายเท่าไหร่เนี่ย
ปกติอันนี้หนูขายห้าร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อห้าร้อยห้าสิบกี่มล
สี่สิบห้าค่ะอันนี้
สี่สิบห้ามลอ๋อ
ใช่
มันก็จะมีบอกว่าเป็นอะไร
ใช่
ถ้าขวดใหญ่เจ็ดร้อย
ใช่
แถมอันไหน
อันนี้แถมอันนี้ค่ะ
อ๋อ แถมฟรีเลย
อันนี้สองร้อยจ้ะ
สองร้อยแต่อันนี้คือเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
ถ้าซื้ออย่างนี้ก็คือ
เจ็ดร้อยบาทค่ะ
เจ็ดร้อยบวกเจ็ดร้อยบาทก็คือได้สองร้อยไปด้วย โอ้โอ้มันมีทุกอันเลยห้าสิบก็คือเจ็ดร้อย
ใช่ค่ะ
แต่ว่าแถมสองร้อยไปอันก็เหมือนห้าร้อยกับสองร้อยเนาะเอ่
ใช ค่ะ
อ คุ้ม
เดี๋ยวหนูให้ลองตัวนี้
อะไร <laughs> มีอีก
อันนี้โซเซ็กซี่
โซเซ็กซี่ของโรงงาน
ใช่
อืม คือไม่ใช่ของ
เทียบน้ำหอมแท้ได้เลยค่ะเพราะว่าของหนูมันเป็นตัวเนื้ออ่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่เคาน์เตอร์แบรนด์แต่ว่ากลิ่นเหมือน
ใช่ค่ะแม่ลองกลับมาดมสีดู
อ่า ดมสิใช่ไหม เออ หอม
ใช่
อ่าโอเค
ค่ะ
นี่มาร้านนี้นะ คือว่ามันกรอบมาก กรอบไม่อมน้ำมัน เนื้อย่างโคขุน โอ้มีทั้งลูกชิ้นแล้วก็มีทั้งเนื้อย่าง เนื้อย่างสิบสองลูกชิ้นสิบบาทอืม นี่กำลังย่างอยู่นะจ๊ะของกินอินเทรนด์นะจ๊ะ ไก่ทั้งหลายนะคะ โอ้นี่เขาบอกว่าเผ็ดคูณสองสิบห้า cheese stick cheese ball พริกเกาหลี ว้าว ร้านไก่ทอดเกาหลีของกินอินเทรนด์นะคะ นี่จ้อปูเยาวราช นี่หอยโข่งนาเนาะ ไส้ย่างอินดี้ก็คือไส้ย่างตะไคร้อ๋อลูกลอกอืม อ๋อมีใหญ่มีเล็กมะพร้าวปั่นนะจ๊ะปั่นนมสดด้วย นี่ แบบนี้ ยี่สิบห้า อันนี้น้ำลำไยแก้วใหญ่สี่สิบห้าแก้วเล็กสามสิบห้านกกระทาหัน ตัวละยี่สิบห้าบาทสี่ตัวหนึ่งร้อย บางตีนข้าวหมกไก่นะจ๊ะ โอ้ ข้าวหมกเนาะข้าวหมก นี่ทับทิมตูนิเซียเลยนะคะลูกละสามสิบห้าสามลูกหนึ่งร้อยบาทนะคะอันนี้มันพุทราอะไรอ่ะ
พุทราช็อกโกแลตพุทราจีนค่ะ
อ๋อพุทราช็อกโกแลต
หกสิบบาทหกสิบบาททุกกล่องเลยค่ะ
อืม กล่องละหกสิบบาท
บาทนะจ๊ะ
ชัยมัสคัส
ใส่มัดหกสิบบาทค่ะพี่เลือกเลยค่ะกล่องใหญ่ๆสวยๆหกสิบบาทขายไม่แพงค่ะ
อ๋อก็คือหกสิบบาท อ๋ออันนี้ซูชิ สิบบาท สิบแถมหนึ่ง อ๋อเขาโรยโรยไข่กุ้ง สวยงามอร่ามแท้แลตะลึงนี้พวกแซลมอน แซลมอนดองกุ้งดอง แบบนี้กล่องละหกสิบบาทโอ้น่าทานมากเลย โชคอำนวยนะคะ ตีสายไหมอู้มาแล้ว เอาแบบนี้ห้าสิบบาทของต้องมีแมลงทอด <laughs> โอ้อันนี้ตัวใหญ่ใหญ่อะไรไม่รู้เนี่ย ด้วงเหรอ
ลองชิมก่อนได้นะคะ
อันนี้อ่องปูเอ๊ะเหมือนเราเคยซื้อสินค้าคล้ายๆอย่างนี้เลยนี่เท่าไหร่คะเนี่ยอ่องปูเนี่ย
ถาดละร้อยค่ะ
อ๋อถาดละหนึ่งร้อย
กระดองร้อยยี่สิบอันนี้ถาดละหกสิบบาท
กระดองเลย อ๋อนี่หกสิบอืม อันนี้เป็นปูดอง นี้ไดฟูกุถั่วแดง
ถั่วแดง
อ๋ออันนี้เป็นชาเขียว มีขนมจีนด้วย สี่ถาดหนึ่งร้อย อ๋อ ก็คือถาดละสามสิบบาท สี่ถาดหนึ่งร้อย ชนะเลิศที่หนึ่งแข่งขันส้มตำ สารพัดตำ ข้าวโพด กล้วย มะม่วง แตงกวานะคะ โอ้โห มีสารพัดเลย พายกรอบพัชชา คนซะก่อนนะคะ โอ้โห คนเยอะมากเลย ทาร์ตไข่พระนคร โอ้ย ดูลูกค้าเขาซะก่อนนะคะ ขายดีมากเลยนะคะ ข้างหลังก็ใหม่ๆเลย อ่า ที่ใกล้มือเราก็นี่เลยนะคะ สติ๊กมะพร้าว อืม ชิ้นละสิบบาท สิบบาท สิบบาทนะคะ นี่ไส้ทอดหางหมูทอดนะคะ อันนี้ไส้ทอด อันนี้หางหมูทอด หางหมูอันละเท่าไหร่ อ๋อ ตามไซส์เนาะ ถ้าถ้าเป็นอันนี้เท่าไหร่ หกสิบบาทเหรอ อืม เอาหกสิบให้อันหนึ่งค่ะ จ้า อันขยับขึ้นไปนี่แปดสิบเหรอ อ๋อ ถ้าอันใหญ่ก็คือหนึ่งร้อยบาท อืม แล้วไส้นี่ขายยังไงเนี่ย อ๋อ อันละยี่สิบบาท อืม ขายดีนะเนี่ยเห็นไหมล่ะ โอ้มีน้ำจิ้มด้วย อืม นี่เขามีหลายราคานะคะ หางหมูทอด ตามไซส์
เดินผ่านร้านนี้หอมมากเลยค่ะ ชอบกลิ่นแคนตาลูปมากเลยค่ะ และก็ยังมีกลิ่นอื่นๆอีกนะคะ
นี่ ลูกค้าเยอะมากเลย หมอนทอง โอ้ข้างในคือตลาด ถนนคนเดิน ข้างนอกเป็นขายทุเรียนนะคะ นี่เป็นถนนคนเดินนะคะ
ช็อปชิมชิลถนนคนเดิน รื่นรมชมตลาดถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ